สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ ได้เรียกว่าเป็นภาพที่แสนอบอุ่นจริงๆนะครับคลอดลูกชายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มกวินท์ดูวาลนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะครับที่แน่นอนว่าคุณปุ้มปุ้ย Pantipa ภรรยาสาวของเขาเนี่ยตั้งท้องมาแล้ว เป็นเวลา9เดือนนะครับอุ้มท้องมาแล้วนะครับและล่าสุดครับต้องบอกว่าคลอดลูกชายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับทั้งตัวหนุ่มกวินเองแล้วก็สาวปุ้มปุ้ยเองนะครับเนี่ยครับหลังจากช่วงเช้าที่16มกราคมนะครับมีการลงภาพแห่งความตื่นเต้นนับเวลาถอยหลังที่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกนะครับโดยจากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บท้องใกล้ที่จะคลอดนะครับซึ่งเธอก็มีการเลือกคลอดด้วยวิธีที่แบบธรรมชาตินะครับโดยมีหนุ่มกวินเนี่ยคอยกอดแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างไม่ห่างไกลนะครับถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ และล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมีภาพหลุดออกมานะครับจริงๆว่าไม่ใช่ภาพหลุดเขาตั้งใจถ่ายนะครับทั้งใน IG ของคนสนิทเพื่อนๆของคุณปุ้มปุ้ยก็ดีและ ในโซเชียลของคุณปุ้มปุ้ยเองก็ดีนะครับเป็นเผยภาพสุดอบอุ่นออกมานะครับเผยแพร่ภาพสุดอบอุ่นออกมาคือคุณแม่ป้ายแดงอย่างคุณปุ้มปุ้ยครับนอนกอด ลูกชายอยู่ในอ้อมกอดบนเตียงนะครับแล้วก็ภาพของหนุ่มกวินคุณพ่อป้ายแดงก็มองดูลูกชายอย่างแสนรักครอบครัวเล็กๆของทั้งคู่เนี่ยถูกเติมเต็มด้วย ลูกชายอันแสนน่ารักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหากเราย้อนไปก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงแรกนะครับที่ทางคุณกวินเนี่ยมีการโพสต์ภาพคุณปุ้มปุ้ย Pantipa ลงในโซเชียลนะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์ขณะกำลังนั่งเจ็บท้องอยู่บนเตียงนะครับโดยมีน้องหมาตัวโปรดนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างด้วยเช่นกันนะครับแถมยังมีการยื่นเท้าเล็กๆให้ว่าที่คุณแม่เนี่ยได้จับเพื่อส่งมอบกำลังใจเป็นภาพที่หลายคนก็แชร์กันแล้วก็ บอกว่าประทับใจในภาพนี้นะครับภาพที่หมาที่ของคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยยื่นมือไปเหมือนกับให้กำลังใจเจ้าของในขณะที่คุณปุ้มปุ้ยเนี่ยอุ้มท้องปวดท้องใกล้คลอดเต็มที และก็คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นลูกชายนะครับแน่นอนว่าหลายคนก็อยากจะเห็นหน้าเห็นตานะครับว่าน่ารักน่าชังขนาดไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่า บรรดาทั้งผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็คนในแวดวงก็ร่วมแสดงความยินดีกับ เรื่องราวอันแสนอบอุ่นแล้วก็เรื่องราวสุดประทับใจนะครับที่มีเจ้าตัวน้อยออกมาเติมเต็มในครอบครัวของคุณปุ้มปุ้ยแล้วก็คุณกวินดูวานะครับเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นก่อนที่จะคลอดเนี่ยโมเมนต์ของคุณกวินเองก็ดีแล้วก็ของปุ้มปุ้ย คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะครับตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกเป็นการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังนะครับก่อนที่คุณปุ้มปุ้ยเนี่ยจะคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เลือกวิธีคลอดแบบธรรมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นลูกชายคนแรกนะครับของหนุ่มกวินแล้วก็สาวปุ้มปุ้ยนะครับหลังจากที่แต่งงานกันมานานหลายคนก็ลุ้นวันนี้ก็มีเจ้าตัวน้อยมาเติมเต็มครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและ TNews ออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับคุณปุ้มปุ้ยและคุณกวินด้วยนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ